หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ถ้าอยากรวยต้องทำงานให้หนัก แต่ความจริงคือ คนรวยไม่ได้รวยเพราะทำงานหนักกว่าใคร เขารวยเพราะสร้างระบบให้ทำงานแทนตัวเอง จากแรงงานสู่เจ้าของระบบ ในช่วงแรกของชีวิต ทุกคนเริ่มจากการใช้แรงแลกเงิน ทำงาน 8 ชั่วโมง ได้ค่าจ้าง 1 วัน แต่นั่นคือรูปแบบการใช้ชีวิตที่ไม่มีทางขยายได้ คุณมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเหมือนกันทุกคน แต่คนรวยเข้าใจคุณค่าของเวลา พวกเขาจึงไม่ใช้เวลาแลกเงิน แต่ใช้เวลาสร้างระบบที่หาเงินแทน ลองสังเกตดูสิครับ พนักงานทำงานเพื่อบริษัท แต่เจ้าของบริษัทสร้างระบบที่ทำให้พนักงานทำงานแทนเขาฟรี ฟรีแลนซ์ต้องรับงานเพื่อได้เงิน แต่ผู้ประกอบการสร้างระบบที่ทำงานได้แม้เขาไม่อยู่ ระบบคืออะไร ระบบไม่ใช่แค่เครื่องจักรหรือเทคโนโลยี ระบบคือกระบวนการที่ทำงานได้โดยไม่ต้องอาศัยคุณตลอดเวลา มันอาจเป็นระบบคน เช่น ทีมงานที่มีหน้าที่ชัดเจน ระบบข้อมูล เช่น รายงานการขายอัตโนมัติ ระบบการตลาด เช่น โฆษณาที่รันเอง ระบบการเงิน เช่น การลงทุนที่สร้างกระแสเงินสด คนจนพยายามทำทุกอย่างเอง เพราะคิดว่าประหยัด แต่คนรวยลงทุนสร้างระบบ เพราะรู้ว่าเวลามีค่ามากกว่าเงิน ทำไมคนเก่งบางคนถึงไม่รวย เพราะเขายังติดอยู่ในวงจรทำงาน เก่งมาก ทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่มีระบบมาช่วย คนเก่งอาจสร้างรายได้ แต่คนมีระบบสร้างอิสรภาพ ยิ่งคุณต้องลงมือเองทุกขั้นตอน คุณยิ่งเป็นทาสของธุรกิจตัวเองโดยไม่รู้ตัว คนรวยจึงถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่ฉันทำตอนนี้ สามารถสร้างระบบให้มันทำแทนฉันได้ไหม ถ้าทำได้ เขาจะหยุดทำงานแล้วเริ่มสร้างระบบ เวลาคือทรัพย์สินที่แท้จริง เงินที่เสียไปยังหาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่มีวันคืนกลับ คนรวยเข้าใจสิ่งนี้ดีกว่าใคร เขาจึงไม่กลัวจ่ายเงินเพื่อซื้อเวลา ลองดูวิธีคิดของพวกเขา จ้างคนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด ใช้เทคโนโลยีลดภาระซ้ำซาก จัดระบบงานให้ไหลลื่น โดยไม่ต้องคอยสั่ง ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดว่าทำเองดีกว่า ประหยัดกว่า คนรวยกลับคิดว่าทำเองทุกอย่างเท่ากับต้นทุนชีวิตที่สูงที่สุด จากพนักงานธรรมดาสู่เจ้าของระบบ ชายคนหนึ่งเริ่มจากพนักงานขายออนไลน์ เขาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ถ่ายรูป แพ็คของ ตอบลูกค้า ส่งของ รายได้เริ่มมากขึ้น แต่เขาเริ่มเหนื่อย เขาตระหนักว่า ถ้ายังทำแบบนี้ ฉันไม่มีวันโตได้ เขาจึงเริ่มสร้างระบบ จ้างคนตอบแชท วางระบบสต็อก ใช้ระบบขนส่งอัตโนมัติ ลงทุนในระบบโฆษณาที่ทำงาน 24 ชั่วโมง จากคนทำงาน 12 ชั่วโมงต่อวัน กลายเป็นคนที่ธุรกิจทำงานแทนเขา และเขามีเวลาไปขยายกิจการใหม่ คนรวยใช้สมองคิดระบบซ้ำได้ ทุกอย่างที่เขาทำ เขาถามตัวเองว่า สิ่งนี้ทำซ้ำได้ไหม โดยไม่ต้องใช้ฉันทุกครั้ง เขาคิดแบบระบบมากกว่างาน เช่น ถ้าลูกค้าชอบสินค้านี้ ทำระบบรีวิว ถ้าพนักงานทำดี ทำคู่มือสอนคนใหม่ ถ้าขายดีช่วงนี้ ทำระบบโฆษณาเก็บข้อมูลลูกค้า เมื่อระบบเริ่มขับเคลื่อนตัวเอง เขาไม่ต้องเหนื่อยกับเรื่องเล็กอีกต่อไป ระบบเท่ากับทรัพย์สินที่เติบโตเองได้ ระบบที่ดีเท่ากับเครื่องผลิตเงินแบบยั่งยืน เพราะมันสร้างผลลัพธ์ซ้ำได้ โดยไม่ต้องเพิ่มแรง เหมือนเครื่องจักรที่ไม่ต้องหยุดพัก หรือเหมือนต้นไม้ที่เติบโตเองเมื่อรากแข็งแรง คนรวยมองทุกอย่างเป็นทรัพย์สิน แม้แต่เวลาและประสบการณ์ เขาไม่ปล่อยให้สิ่งใดสูญเปล่า แต่เปลี่ยนทุกอย่างให้กลายเป็นระบบต่อยอด คนจนทำทุกอย่างเอง คนรวยสร้างระบบให้ทุกอย่างทำแทน การทำงานหนักไม่ผิด แต่ถ้าคุณทำงานหนักในสิ่งที่ไม่ขยายได้ สุดท้ายคุณก็จะเหนื่อยโดยไม่รวย จงใช้เวลาไม่ใช่เพื่อทำงาน แต่เพื่อสร้างระบบที่ทำงานแทนคุณ เพราะอิสรภาพทางการเงิน เริ่มจากอิสรภาพทางเวลา